สวัสดีครับทุกท่านและวันนี้เราอยู่ที่สนามบินราชบุรีนะครับซึ่งเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามวิทยาเขตราชบุรีของเรานะครับวันนี้เราเอาโดรน มาทดสอบสามตัวมาดูกันว่าเจ้าตัวที่หนึ่งตัวที่สองและตัวที่สามเนี่ยมันจะสามารถยกตัวของมันแล้วบินขึ้นไปได้ไหมนะครับมารอลุ้นกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันไป นี่ครับนักศึกษาไฟฟ้าเราเป็นไง นี่ครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับมันหล่ออยู่คนเดียวครับ ครับเรียบร้อยนะครับก็อันนี้เป็นคลิปแบบคร่าวๆนะเออจริงๆผมอยากจะถ่ายเยอะกว่านี้แต่ว่าผมบินโดรนให้ทุกคนดูภาพบรรยากาศอยู่นะครับก็วันนี้โดรนทั้งสามตัวของเราก็บินได้ทั้งสามตัวยกสามารถยกแต่ว่าไม่ได้ยกขึ้นไปสูงอะไรมากมายแต่ว่าวันนี้แค่มาทดสอบ ค่า stabilize ของเจ้าตัวนี้ว่าเขาจะบินนิ่งไหมนะครับก็ผลเป็นที่น่าโอเคครับเป็นที่น่าตกลงโอเคมากเลยที่มันบินได้แล้วมันนิ่งมากนะครับก็เดี๋ยวจะไปหลังจากนี้จะไปติดกล้องติดอะไรอุปกรณ์เสริมแล้วก็จะทำให้มันนิ่งกว่านี้นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจจะเรียน การสร้างนะครับการทำอะไรแปลกๆแบบนี้นะครับมาเรียนกับอาจารย์ได้เลยวันนี้นะครับที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนะครับตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่รีบๆนะทุกคนตามมาเรียนด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมีคลิปดีๆอะไรดีๆแบบนี้ผมจะนำมาลงให้ทุกคนดูอย่างนี้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปอย่างอาจารย์ด้วยนะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย